มันน่าจะได้นะผมก็อยากให้มันได้เพราะว่า <laughs> มันปั๊ม Netherite ได้เลยนะทุกคน มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเขาวาง Ancient Debris นะ แล้วก็น้ำผึ้ง slime แล้วก็อะไรนะผมลืมไปแล้วระฆังจะพูดหลังคาแล้วครับ <laughs> โอเค วาง Sticky Piston แล้วก็ End Rod ครับผมเฮ้เครื่องนี้มันแปลกๆนะ <laughs> มันคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย โอเค วาง repeater ตรงนี้ redstone แล้วก็ลากยาวมา 2 อัน แล้วก็ลากมาเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ รีเวอร์ตรงนี้ครับผม ผมลืมบอกไปเลยทุกคน ถ้าทุกคนมีคลิปอะไรเจ๋งๆ ที่เกี่ยวกับ Minecraft TikTok อะไรอย่างนี้ก็อย่าลืมส่งคลิปมาให้ใน Discord ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เผื่อใครแบบว่าอยากให้คลิปตัวเองขึ้นมาในวิดีโอก็อย่าลืมส่งมาให้ได้นะทุกคน <laughs> โอเคมาเรามาเริ่มกันเลย ถ้าผมกดคือ อันนี้มันจะต้องปั๊ม 3 2 1 ฮึบ เอโยทำไมมันไม่ได้อะ ทำไมมันไม่ได้ผมขอลองใหม่ บางทีระฆังอาจจะไม่แข็งแรงผมวางอันนี้เพิ่มแล้วกัน ทุกคนพร้อมไหมผมจะกดแล้วนะ 3 2 1 ฮึบ ไม่ได้ why ทำไมกัน ผมก็ทำถูกหมดนะผมหรือว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่า วิธีห้อยซอมบี้ในเกม Minecraft เอ๊ะผมแค่เคยเห็นแนวแบบว่าห้อย Villager นะ อันนี้ห้อยซอมบี้เลยเหรอเขาทำยังไงอ่ะ ผมไม่เคยทำด้วย มีกรงแบบว่า อุ้ย มีโซ่ด้วยครับทุกคน เขาเรียกว่าโซ่ใช่ไหมไม่ใช่กรง แล้วก็เสกซอมบี้มาตรงนี้ เมื่อกี้เขาใช้คำสั่งอะไรอ่ะทุกคน แล้วอันนี้ก็คือ Dinner Bone นะ ใส่ให้ซอมบี้ ว้าว เอโยเหมาะสำหรับวันฮาโลวีนนะทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ปรับให้กลายเป็นตอนกลางคืนแล้ว โอ้โห ซอมบี้เต็มเลย slime ด้วย มาก่อนอื่นเลย ผมขอเสกซอมบี้ก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวซอมบี้ไม่เกิด ฮึบ นี่ผมเสกซอมบี้แล้ว เออ มันต่ำไปหรือเปล่า ขอใหม่นะ นี่ผมเสกมาแล้วครับทุกคน นี่ซอมบี้ อุ้ยทำไมซอมบี้ร้องเสียงดังจัง เออ ที่เหลือก็แค่เราต้องตกแต่งอะไรให้มันครับผม ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้แบบนี้แบบนี้ วาง slab แล้วก็ trapdoor ผมตรงนี้ ตรงนี้ ย่า ถูกต้อง แล้วก็วางรั้วข้างบนเพื่อตกแต่งให้มันสวยนิดนึง ทำไมหน้าตามันดูแปลกๆวะเนี่ย แป๊บนึงผมขอแก้ก่อนจึ๊บตรงนี้ เออ ดูดีขึ้นเยอะเลย งั้นก็วางโซ่เข้าไปครับผม วาง lantern แล้วก็โซ่ตรงนี้เฮ้ย ดูดีว่ะ อย่างที่เหลือก็แค่เอา name tag มาครับผม แล้วก็ anvil ในคลิปเขาใส่ dinner bone ใช่ไหม มันยาวไปอ่ะทุกคน เราใช้คำว่ากำก็ได้แล้วนะทุกคน ใช้คำว่ากำ แล้วก็ใส่ name tag เข้าไป นี่ของตกแต่งฮาโลวีนที่แบบโคตรสวย แต่มันดูน่ากลัวไปหน่อยนะทุกคน มันน่ากลัวไปอ่ะ วิธีทำโทเทมที่แบบไม่จำกัด เอาโทเทมไป enchant mending 2 อันแล้วก็รวมกันแบบนี้ แล้วก็จะใช้แบบว่า <laughs> โทเทมแบบไม่จำกัด โอ้โหสุดยอดอ่ะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราจะกลายเป็นอมตะได้แล้วถ้าเทคนิคนี้มัน work นะทุกคน อย่างแรกเลยเอาโทเทมใส่เข้าไปแล้วก็รวมกับ mending นะ อุ้ยทำได้ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าโทเทมรวมกับ mending ได้อะโอเคมาเอาโทเทม 2 อันรวมกับ mending แล้วใส่ในหินนี้ใช่ไหมที่ซ่อมของอะเอาเข้าไปแล้วก็เอาเข้าไปฮึบเราก็ได้โทเทมมา 2 อันแล้วนะ มันใส่รวมกันได้ไหมไม่ได้แฮะ งั้นถ้าผมลงไปตรงนี้ แสดงว่ามันควรได้ ผมจะแบบเป็นอมตะ งั้นทุกคนพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เออไม่มีอะไรครับ ลงไปเลยครับผม เออผมจะต้องไม่ตายใช่ไหมหนึ่งอันทำไมมันลดอ่ะ มันยังลดอยู่อ่ะทุกคน มันกลายเป็นหนึ่งอันแล้ว Effect Clear ลองใหม่อันสุดท้าย 3 2 1ฮึบตาย ไม่ work ว่ะทุกคนอันนี้ ผมโดนติ๊ก